ไม่มี ก็เลยต้องยกเลิกโครงการไป ก็เลยมาเนี่ยเพิ่งมีเงิน
ที่ข้าวเขาจะต้องไปเกี่ยว
ของเราตรงนั้นน่ะที่ว่ามองไปใหม่นั่งกินเสา แล้วก็ ในอาคารหูสิเรา
โมเมนโมเมนค่ะ
ผู้อำนวยการมายังครับ มาแล้วครับมาแล้ว
ทีเดียวเลย ใส่ด้วยแล้วก็ต่อออกมาสักอีกสักนิดนึงก็ได้
ก็ดีเลย
มันกว้างขึ้น
ก็ห้องแต่ละห้อง บอกให้
แต่ว่าไฟมากเลย นัดมือใด ต้นนี้
จังบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
บอกว่าให้เก็บไปตั้งกิโลขายก่อน
ครับเชิญครับ
ครับเมื่อวานก็ได้เกิดพายุฝนนะฮะซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ประมาณสัก 5-6 โมงเย็นนะครับแล้วก็ยาวต่อเนื่องมาจนถึง 3 ทุ่ม เศษเนี่ยซึ่งก็เริ่มที่อำเภอ ที่รับรายงานแรกเลยก็คือกันทรลักษ์ นะครับแล้วก็อำเภอเมืองแล้วก็ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณแห่งนี้ นะครับซึ่งความเสียหายเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่เท่าที่รับรายงานนะฮะก็น่าจะอยู่ที่3อำเภอนี้เป็นหลัก นะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังเร่งให้สำรวจว่าอาจจะมี เพิ่มเติมเข้ามานะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ทราบว่าที่โพธิ์ศรีสุวรรณค่อนข้างจะ อาจจะเยอะกว่าเขาสักหน่อยนะครับ 30-40 หลังเนี่ยรวมแล้วก็ทั้ง3อำเภอนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 80-90 หลังนะครับแต่ที่โพธิ์ศรีสุวรรณเนี่ยสิ่งที่ สำคัญของหมู่บ้านของชุมชนก็คือโรงเรียนศูนย์เด็กได้รับความเสียหายนะครับโรงเรียนบ้านจาน ตำบลหนองม้านี่โพธิ์ศรีสุวรรณนะอาคารเรียนแทบที่จะพังคงใช้การไม่ได้ฮะส่วนหนึ่งก็เป็นอาคารเก่า นะครับแล้วก็โรงเรียนนี้ก็มี นักเรียนอยู่ 65 คนนะครับแล้วก็บุคลากรอยู่ 9 คน นะครับได้รับความเสียหายรวมทั้งศูนย์เด็กที่อยู่ติดกันด้วยครับแล้วก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่า ให้เฝ้าฟังและติดตามการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งตอนนี้มันมีทุกช่องทางอยู่แล้ว ในส่วนที่2จังหวัดเองเนี่ยเมื่อได้รับ สัญญาณต่างๆสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเนี่ยก็จะแจ้งเตือนมาทางท่านอำเภอแล้วก็ลงไปถึงพี่น้องประชาชน ในสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะต้องให้ความร่วมมือก็คือการตรวจสอบสภาพบ้านเรือน ของตัวเองนะครับว่าความมั่นคงเป็นอย่างไร ในส่วนที่2ก็คือ ต้นไม้ใหญ่ต่างๆที่อยู่ใกล้บ้านบ้างอะไรต่างๆบ้างเนี่ยก็ จะจำเป็นจะต้องแต่งกิ่งอะไรต่างๆก็คงจะต้องทำในช่วงหน้านี้ แล้วในส่วนที่3ก็เมื่อมีเกิดเหตุเกิดขึ้นเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของชีวิตทรัพย์สิน ก็คือบางทีเนี่ยก็ มันก็จะมีฟ้ามาด้วยนะครับบางทีบางท่านเนี่ยก็ออกไปทำไร่ทำนาไปเอาวัวเอาควายอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งฝนฟ้าคะนองหน้านี้น่ากลัวซึ่งเราก็ไม่อยากจะให้สูญเสีย ชีวิตนะครับก็เป็นที่สิ่งที่ทาง พี่น้องประชาชนจะต้องเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ระมัดระวังตัวเองนะฮะแล้วก็ติดตามการพยากรณ์อากาศทุกระยะนะครับ
เทศบาลเมืองศรีสะเกษครับเข้าถึงที่เกิดเหตุนะครับ ปิดทางเข้าออก ชุมชนหลังวัดป่านะครับ ทำการ เคลียร์พื้นที่ครับ เป็ดขนาดใหญ่
เลย คือกันก็ 95 วันตัวนี้ประมาณ 65 วันนะครับ ก็ยังมีรุ่น 3 อีกเท่าไข่ไก่อีกนะครับ 3 รุ่น